ช่วงท้าพิสูจน์กับ Cat Needs วันนี้นะคะ เราจะใช้ Gentle Spa and Clean Glove ค่ะ หรือว่าถุงมืออรหันต์อันนี้แหละ ในการเช็ดคราบต่างๆนะคะ แล้วก็ใช้อายไลเนอร์ของคนค่ะ ในการพิสูจน์ให้ดูนะคะ ทาสีแน่นๆย้ำๆ ให้เห็นเลยว่าดำสุดๆ จากนั้นฉีกซองค่ะ ใส่ถุงมือให้เรียบร้อย พร้อมกับการมีคราบกาวอีกนิดหน่อยด้วยนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าสามารถขจัดคราบได้อย่างที่ทุกคนกำลังดูอยู่แบบนี้ วู้ว้าวมากๆเลยค่ะ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะทดลองให้ดูใช้อายไลเนอร์เหมือนเดิมขีดเข้มจัดๆแล้วปล่อยให้แห้งนะคะ เอานิ้วถูยังไม่ออกเลยค่ะคุณขา รับรองว่ากันน้ำสุดๆไปเลยนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะใช้ Gentle Dry Shampoo ของเขานะคะ แล้วก็ถุงมือเก่าค่ะ ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย ใช้ซ้ำได้นะทุกคน แล้วก็เป็นการประหยัดดีมากๆ เราจะใช้ หนึ่งถึงสอง หยดนะคะ สาธิตให้ทุกคนดู ใช้ไม่เยอะก็สามารถขจัดคราบออกได้แล้ว อย่างที่ทุกคนเห็นตอนนี้เลย เห็นไหมกริบเลย และมาถึงผลิตภัณฑ์ชิ้นสุดท้ายนะคะ กับผ้าอัดเม็ดและ Gentle Dry Shampoo ที่มาคู่กันค่ะทุกคน แล้วก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะ กับอายไลเนอร์ของเราที่กันน้ำและสีดำสนิทสุดๆค่ะทุกคนค่ะ ปาดลงไปค่ะ เห็นไหมคะว่ามันกันน้ำ หลังจากนั้นเราจะหยดนะคะ Gentle Dry Shampoo ลงไปประมาณ ห้าถึงหก หยด แต่ถ้าเกิดใครใช้จริงจะชอบให้มันชุ่มฉ่ำกว่านี้ก็ตามใจเลย แต่ว่าอันนี้เราหยดไม่เยอะเนาะ คลี่ผ้าออกค่ะ แล้วก็มาลองเช็ดกันเลยนะคะ ทุกคนว่าจะออกไหม เห็นไหมคะว่าปาดไปไม่กี่ทีโอ้โห มันดีมากๆ อานุภาพขนาดนี้ขจัดคราบได้ดีแบบนี้ แต่ยืนยันเลยค่ะว่าปลอดภัยกับน้องแมวของเรามากๆ